สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel แม่นๆนะฮะ อุปกรณ์ยังไม่พร้อม <laughs> เซตไฟนะครับมาวันนี้มารีบนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันเลยเวลามานานแล้วนะฮะ สัญญากับสมาชิกไว้ว่าหกนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะฮะที่สูตรสองตัว ล่างนะฮะ จริงๆแล้วก็จะไปหวยบนแล้วนะนะฮะสมาชิกบอกว่าแอดต่อ ล่างยาวๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยจะเป็นอ่า พรุ่งนี้ค่อยเป็นหวยบนนะฮะเริ่มที่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็คัดสามตัวตรงนะใน วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้นะสมาชิกขอล่างกันต่อนะฮะ อ่ะจัดไปครับ ทีแรกก็กะว่าจะให้มันหมดปึ้งเนี่ยนะฮะแล้วเราค่อยเราค่อยไปเริ่มหลักหลัก หวยบนกัน เอาเป็น สูตรนี้กันก่อนนะฮะสมาชิก สองสูตรนี้ก่อนละกันนะฮะสมาชิกของมาเยอะมากสองสูตรนี้ อ่ะนะฮะสูตรนี้นะครับในงวดที่แล้วนะฮะ เข้าแปดนะครับสมาชิกเข้าแปดเข้าที่แปด แปดสามนะครับ เข้าที่แปด ปกติหวยนะฮะ หวยมันจะเข้า หลักหน่วยนะฮะสมาชิกมีวันนี้โดดมาหลักสิบนะฮะ ก็มีหลักสิบบ้างบางทีก็เข้าสองบางทีก็เข้าสองสองตัวนะครับแต่ว่าก็น้อยนะฮะ เข้างวดเป็นงวดเลยสองตัวงวดหน้าจะเข้าสองตัวหรือเปล่า อ่ะเรามาดูสูตรนี้กันนะครับสมาชิก อ่ะเดี๋ยวขอ อ่าคำนวณสูตรนิดนึงนะฮะ เก้าสองเก้านะฮะสามสามสอง แปดสามนะครับ เจ็ดสองห้านะฮะแล้วก็สองเก้าแปด หกศูนย์สี่นะสองหนึ่งศูนย์ อ่ะนะครับ สูตรนะครับให้ใช้นะฮะหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ บวกหลักร้อยอ่าหมุนหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะฮะสมาชิกแล้วก็ บวกด้วยนะฮะ หลักหน่วยนะฮะสามครั้งนะฮะบวกคงที่แปด ตัวที่สองบวกสองนะฮะ นะครับ สูตรก็จะใช้ประมาณนี้นะฮะสมาชิก อ่ะคัดสูตรนะครับ ก็จะได้ เก้าบวก เจ็ดนะฮะเจ็ดสองครั้ง บวกด้วยหนึ่ง สามครั้ง นะฮะบวกด้วยแปด นะฮะสูตรมีแค่นี้นะครับ อ่า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนะฮะ เป็นสิบ เจ็ดแปดเก้าสิบ เป็นสิบแปดนะฮะสิบหกบวกสิบแปดนะครับก็จะได้ สิบ แปดบวกหกเป็นสิบสิบสี่เนาะ สิบสี่ สิบ ยี่สิบ สามสิบสี่นะฮะสมาชิก สูตรนี้ก็จะได้สี่เป็นตัวแรกนะฮะเอาสี่ไปบวกกับสองนะฮะก็จะได้หกนะฮะอันนี้คือตัวที่สอง สี่กับหก สิบหกเดือนเก้าทับหกห้านะฮะอันนี้หนึ่งสูตรนะสมาชิก <laughs> จะมาสี่หกเลยหรือเปล่า <laughs> คงไม่ใช่มั้งหรือเปล่านะฮะแต่ว่าหก หกนี่หกกับเจ็ดนี่บ่อยมากเลยนะนะฮะ เจอกันบ่อยเหลือเกินหกกับเจ็ดนะฮะอ่ะสูตรนี้นะแคปสูตรนะสมาชิกใครจะเอาสูตรไป ทำต่อหรือยังไงก็ไม่ได้หัวกันนะครับใครทำได้ก็ อยากจะให้สมาชิกคำนวณเป็นนะฮะ ช่วยคอมแม็กหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้
ไม่ต้องใช้ได้ไหม
อ่ะนะฮะเดี๋ยว สูตรแรกไปแล้วนะสี่กับหกอ่ะเดี๋ยวดูที่สูตรที่สองนะสมาชิกสูตรนี้ก็เดินดีเหมือนกันนะครับสูตรนี้นะฮะส่วนมากเดินหลักสิบหลักหน่วยสลับกันนะฮะอันนี้ไม่ปักหลักแล้วกัน มีสองมีหกอันนี้มีห้าสามมีหนึ่งหลักสิบสี่สองอันงวดที่แล้วมีหลักหน่วยนะฮะสูตรนี้มีหลักหน่วยนะครับสมาชิก ภาพเสียงคมชัดไหมฮะ เหมือนเฟซ เฟซไม่ชัดหรอจริงดิ YouTube ชัดไหม ชัดเนาะโอเคนะฮะ ชัดแล้วเนาะ นะครับ มาสามนะฮะสูตรนี้มาสามที่หลักหน่วยนะฮะสมาชิก แปดสามนะครับ สมาชิกบอกมาเอาวันละสองสูตรก็พอ <laughs> เอาเหรอวันละสองสูตรเหรอ นะฮะสูตรที่สามมันเป็นตัวแปรใช่ไหม <laughs> ขอบคุณมากครับ <laughs> อ่ะเข้าที่สามนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาคำนวณสูตรนี้ต่อว่างวดนี้จะได้อะไร สูตรจะใช้หลักเมื่ออ่าหลักพันนะครับ <laughs> ก่อนที่จะไปหลักพันจดสูตรก่อนไหม เจ็ดสองห้านะฮะ สองเก้าแปด หกศูนย์สี่โอ้โหฝนตกแรงมากเลยสมาชิกได้ยินเสียงไหม ฝนตกมากช่วงนี้ อ่ะนะฮะเราจะใช้หลักพันหนึ่งครั้งนะฮะหลักร้อยหนึ่งหลักสิบหนึ่งนะฮะแล้วก็หลักร้อยนะครับหมุน หน้าไอหมุนท้ายครั้งที่หนึ่ง นะครับแล้วก็หลัก ร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะฮะหมุนท้ายครั้งที่สองบวกด้วยคงที่แปดนะฮะสูตรนี้มีอ่าบวกตัวที่สองนะฮะอันนี้ตัวที่สองสมาชิก บวกแปด สมาชิก ที่เข้ามาใหม่นะครับจะงงนิดนึงนะฮะ มันมีเอ๊ะทำไมไม่บวกแปดบวกสามตรงนี้ <laughs> อ่ะเรามาคำนวณสูตรนี้กันต่อนะครับ เก้าบวกสามนะฮะบวกสาม บวกหก บวกสอง บวกหนึ่ง บวกศูนย์นะฮะแล้วก็บวกแปด เก้าบวกหกสิบห้านะฮะ หกเจ็ดแปดเก้า สิบเจ็ดนะฮะ สิบเจ็ดบวกสิบห้า สิบห้าบวกสิบเจ็ดก็เป็นเจ็ดบวกห้าก็เป็นอ่าสิบสองเนาะ สิบยี่สิบสามสิบสองอ่ะสูตรนี้ได้สอง ได้สองนะสมาชิกได้สองนะ สองตัวแรกนะฮะเอาสองไปบวกกับแปดนะฮะอันนี้คือตัวที่สองเท่ากับสิบ สองกับศูนย์นะฮะ สองกับศูนย์ก็จะเป็นอ่า สิบเก้าอะไรนะสิบหกทับเก้าทับหกห้า สูตรนี้ก็จะได้สองกับศูนย์นะครับ จะมาไหมนะฮะจะมาตัวไหนนะครับจะมาตัวไหนนะฮะ อ่ะถ้าเราคัดสองตัวนะครับสองตัวนะฮะปกติอ่ะเรามาเทียบชนกันก่อน อ่ะเดี๋ยวเทียบให้เห็นชัดๆนะสมาชิก วันนี้มาหนึ่งสามมาหกสี่นะครับหวยก็จะมาเป็น อ่าหกหนึ่งหกสามสี่หนึ่งสี่สามหวยเข้าชุดอ่า เข้าชุด สมาชิกบอกลงให้ละเอียดนิดนึง <laughs> อ่าถ้าเราเอาเทียบเอาสองชุดแต่ละชุดมาชนกันนะ อันนี้หกกับสี่นะฮะอันนี้หนึ่งกับสาม มันก็จะได้อ่าหกหกหนึ่งนะฮะหกสาม สี่หนึ่ง สี่สามนะครับ อ่าออกหกหนึ่งนะฮะ อันนี้หวยชนกันนะมาสองตัวเลย ห้าสามกับห้าสาม ห้าห้านะครับ ห้าสาม สามห้าสามสาม หวยก็มาที่อ่า ห้าสามนะครับ ต่อไปชุดหนึ่งเก้านะครับ กับสี่หก หนึ่งสี่นะฮะ หนึ่งหก เก้าสี่ เก้าหก หวยมาที่หนึ่งสี่นะครับ สี่สองนะฮะอันนี้สองสี่ หวยมาที่สี่สองนะครับ สี่สี่ สองสอง สองสี่นะครับหวยมาที่สี่สองนะฮะสมาชิก หวยมันเดินนะฮะ แล้วงวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะฮะสูตรนี้ได้ห้าสาม สูตรนี้ได้หกแปด มันได้ห้าหก ห้าแปด สามหก แล้วก็สามแปดนะหวยมาที่แปดสาม อ่ะแล้วงวดนี้สมาชิกนะฮะงวดนี้หวยมาที่ สองกับศูนย์แล้วก็สี่กับหก ได้สองสี่ สองหกนะฮะ อ่าแล้วก็ศูนย์สี่ ศูนย์หก จะเป็นชุดไหนที่มาสมาชิกในงวดวันที่อ่าสิบหก ทับเก้าทับหกห้านะครับจะเป็นชุดไหนที่มานะฮะ จะเป็นชุดไหนที่มา ชุดนี้ อ่าชุดนี้นะครับ อ่ะมันก็มานะครับมันมางวดละชุด งวดต่อไปนะฮะก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ก็ฝากสมาชิกพิจารณาอีกหนึ่งสูตรนะครับสองตัวล่าง นะครับ สิบหกทับเก้าทับหกห้านะฮะก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าจะได้เป็นสูตรไหนที่มาในงวดนี้นะครับ อ่ะวันนี้นะฮะสองสูตรพอไหมนะฮะสมาชิกบอกว่าวันละสองสูตรพอนะครับจริงๆแล้ว สูตรมันยังเหลืออีกเยอะนะครับก็ทยอยลงแล้วกันนะฮะ นี่อันนี้ก็ล่างล่างทั้งหมดเลยนะเนี่ยสมาชิก นะฮะกะจะลงล่างให้มันหมดนะฮะ อ่ะนะฮะเดี๋ยวเอาไปทำเป็นคลิปบ้างนะฮะสมาชิก ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ